เอ้ย หัวบุกกระท่อมนะคมเหรอ โกโก้มาจองที่นคมแล้วมาจองกระท่อมนคมหมดแล้วเนี่ย เจ้าของไม่อยู่ โกโก้บุกกระท่อมละ อย่าทำน้องเอ้ ไอ้ถุงเงินเนี่ย ปล่อยมาเลี้ยงวันนี้ไม่มีหญ้าเขากำลังไปเกี่ยวหญ้ากันอยู่ออกมาหากินเอง กินตามรั้วไป แม่ก็ กินผักบุ้ง ว่าจะไม่ให้กิน โก้จะไม่มีน้ำนม แม่ก็อยากกิน มันใกล้จะเลิกนมละ โก้เดี๋ยวเอาอาหารเสริมมาเสริมให้ ให้เลิกนมแม่ละ ห้าเดือนก็เลิกละอีกเดือนหนึ่งกินอีกเดือนหนึ่งโกโก้กินนมอีกเดือนหนึ่งห้าเดือนแม่จับแยกเลย อยู่กับพี่เขาเลย นอนกับพี่เขาแยกนมแม่เลย แม่จะได้ติดสัตว์ จะได้น้องใหม่ โกโก้ก็จะมีน้องแล้ว เดี๋ยวเลิกนมเนี่ยแม่ก็มีน้องละ ใช่ไหมโกโก้อยากได้น้องไหมล่ะ ฮะไปไหน อยากได้น้องไหม เดี๋ยวเลิกนมเนี่ยแม่ก็มีน้องแล้ว ห้าเดือนแม่ก็ให้เลิกกินละ เดี๋ยวซื้ออาหารมาให้กิน เสริมอาหารเอา ให้แม่มีน้อง ไปไหนไปไหน มะละกอแม่นั่นน่ะ กินไหมล่ะฝานให้ ไม่พากันนอนเลยเดินอย่างเดียว นอนบ้างสิลูก จะได้ตัวอ้วนๆมั่ง กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนตัวผอมก็ร่องก้องอยู่เนี่ยไอ้ น้ำหวานน่ะ โก้จะโตเท่าละ โก้สามเดือนน้ำหวานห้าเดือน จะโตกว่าน้ำหวานละ แม่เหลืองได้กินผักบุ้งแล้วอยู่นิ่งเลย กินแล้วก็ขี้ไหลขี้เหลว ผักบุ้ง เอ้ย หัวบุกกระท่อมนะคมเหรอ โกโก้มาจองที่นะคมแล้วมาจองกระท่อมนะคมหมดแล้วเนี่ย เจ้าของไม่อยู่ โกโก้บุกกระท่อมละ อย่าทำน้องเอ้ ไอ้ถุงเงินเนี่ย ชนน้องทำไมเล่นด้วยกันดิ